พี่น้อง วันนี้เฮามาใส่แห้วครับ ใส่แห้วหนูเด้อพี่น้อง มีหมายสองหมายครับ วันนี้อยู่ข้างๆ โคกเลย ข้าวเพิ่งเกี่ยวออกนะพี่น้อง ครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆ นะครับ พอดีผมใส่บ้างแล้วล่ะ ว่าอันนี้ครับ น่าจะเป็นทีเด็ดเด้อพี่น้อง เห็นไหมครับ อันนี้เด้อ น่าจะเป็นทีเด็ด อันนี้น่าจะทีเด็ดมากกว่าเลย ผมว่านะ โอเคครับ หมายนี้ครับพี่น้อง น่าจะเป็นหนูครัวครับ น่าจะเป็นหนูครัวมากๆ เลย เพราะว่ามีรอยควัดเยอะมากเลยนะครับ ผมใส่กระหน่ำเลย อยู่ตรงนี้ 20 กว่าหลังเลยพี่น้องเอ้ย ใส่กระหน่ำเลยผม ประมาณ 20 กว่าหลังครับ เห็นไหมครับ มันน่าจะเป็นหนูครัวเด้อพี่น้อง โอเคครับ มาคอยลุ้นกันเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ขณะนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะครับพี่น้อง มายามรอบแรกครับ ติดแล้วครับตัวหนึ่งครับพี่น้อง นู่นครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โดดดุ้ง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 แล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวกดหัวมันก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ ตื่นครับ เจ้าของก็ตื่นคือกัน เอาล่ะ กดหัวมันก่อนเด้อพี่น้อง แล้วล่ะหัวมันน่ะ ผมก็ย่านมันกัดคือกันเด้อพี่น้อง อ๋อ ฟันมันแหลมคือจะตายนี่ ตัวใหญ่ใหญ่ เอาขอวางก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ เข้าเต็มคอเลยพี่น้องเอ้ย นั่นครับ เห็นไหมครับ เอา เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้เห็นกันถนัดถนัดเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาให้ก่อนเด้อพี่น้อง ชมกันนะครับ ได้มีมือจับไปนำ ติดคอมันแล้วพี่น้อง เข้าคอเพิ่นพอดีเลย เด้อพี่น้อง หนึ่งตัวครับพี่น้อง นะครับ หนึ่งตัว เดี๋ยวเด้อ แก้วก่อน มันจะตาย เห็นบ่พี่น้อง พันอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเลย หนึ่งตัวนะครับพี่น้อง หนึ่งตัว เห็นไหมครับพี่น้อง หนึ่งตัวนะครับ <laughs> โอเค ตัวหนึ่งแล้วนะครับ นะครับ ครับพี่น้อง ตัวใหญ่มาก ตัวมันเนี่ยครับ ดูแขนผม เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มาก นี่ฝ่ามือผมเนี่ยครับ นี่ ครับ เป็นหนูแม่นะครับเนี่ย มีหนู มีลูกมันนี่ นี่ ลูกมันเพิ่งกินนมนี่ มีเป็น บอกแล้วเป็นหนูครัวครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เป็นหนูครัวที่นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ ยามตอน 3 ทุ่มนะครับ ได้หนูน้อยมาตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ครับ ตัวส่ำขวดโค้กน้อยนี่แหละ กับหนูใหญ่ตัวหนึ่งเด้อ นี่ครับ กับหนูใหญ่หนึ่งตัวครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอเค สองแต้มแล้วครับ 3 ทุ่มนี่แล้วสองแต้มแล้ว สองแต้มแล้วนะพี่น้อง เอ้ย จับ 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 แหม จะเลี้ยงทายไหมเนาะ ตัวที่สามเด้อพี่น้อง ตัวคืนนี้ครับ ตัวที่สามของคืนนี้ครับ เออ ตาย ตัวที่สามของคืนนี้เด้อพี่น้อง จับก่อน จับคอก่อน จับคอก่อน โอเค โอเค จับคอได้แล้วนะพี่น้อง จะตาย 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 ตัวที่สามครับ จะตาย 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 ตัวที่สามเด้อพี่น้อง นะครับ ได้แล้ว ครับ เด้อ ตัวที่สี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวนี้เป็นพ่อแม่มันแน่ๆ เลย โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ ตัวนี้ เป็นพ่อเป็นแม่มันแท้ๆ เลย เห็นไหมฮะ โอ้ ตัวใหญ่มาก อย่าดิ้นนะ เดี๋ยวตาย อย่าดิ้น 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 โอ้ ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย อย่าดิ้น อย่าดิ้นแรง อย่าดิ้นแรง เดี๋ยวตาย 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 อย่าดิ้นแรง อย่าดิ้นแรง เดี๋ยวตาย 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 รัดคอมึงแล้ว รัดคอมันแล้ว ตายซ้ำพี่น้องเอ้ย รัดแรง รัดคอมันบวมหมดแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตาย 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 โอ้ รัดเข้าไปจำคอเลยนะ เอ้า ว่าจะไม่ให้ตาย ต้องตายซะแล้วเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตายละ พันเยอะเกิน พ่อมันนี่นี่เนาะ พ่อแม่มันนี่นี่ ตัวใหญ่ๆ ขนาดนี้นี่เนาะ ตายแล้วนี่นะพี่น้อง เด้อ ตายก็ต้องตายแล้ว ว่าจะเอาไว้เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซะหน่อยเถอะ พันเยอะเกิน แกะไม่ออก ว่าจะเอาไว้นะนี่ เลยก็ไม่ได้เอาไว้กัน ตายครับ ตายก็ต้องตายเนาะ อ่ะ โอเคนะพี่น้อง ตัวพ่อมันเด้อนี่ พ่อมันนะครับ <laughs> หนึ่งตัว สรุปหาหนูเมื่อคืนนี้นะครับ ใส่บ่วงเมื่อคืนนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ สองศพเด้อพี่น้อง แล้วก็เป็นๆ อีกสองตัวอยู่ ผมใส่ไว้ในปี๊บนะครับ เป็นอีกสองตัว เท่ากับได้สี่ตัวนะครับพี่น้อง ใส่หนูเมื่อคืนนี้เด้อ เมื่อคืนนี้วันที่ 11 เด้อ 11 เดือน 11 ปี 2565 พี่น้อง นะครับ ใส่แห้วประมาณ 35 หลังครับพี่น้อง โอเค ฝากกดไลค์ ใช่ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ